จริงแล้วเนี่ยกัมพูชาไม่ได้ปราบจริง เพียงแต่ว่าเปลี่ยนเป้าหมายของเหยื่อของสแกมเมอร์ ไม่ให้จีนรำคาญอีกต่อไป นั่นแหละคือสาเหตุว่ามันถึงไปทางยุโรปไปทาง อเมริกา อย่างทรัมป์ก็เลยได้โอกาสประกาศว่าต่อไปนี้ฉันจะปราบสแกมเมอร์ เป็นวาระไม่ใช่ของแห่งชาติอเมริกาเท่านั้นนะ ต้องเป็นวาระของโลกด้วย
อาจารย์คะอะไรเป็นสาเหตุเบื้องหลังที่ทรัมป์เนี่ยเขาประกาศจะปราบสแกมเมอร์ในกัมพูชาคะ
คือเรื่องนี้ณปัจจุบัน เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของโลกตอนนี้ นะครับ แล้วก็มันไปเชื่อมโยง กับอำนาจในกัมพูชาโดยตรงด้วยในขณะเดียวกัน นะฮะถ้าเราสังเกตในห้วงเวลานี้ หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ ประกาศแบ็คลิสต์รายชื่อล่าสุดออกมาทั้ง นักธุรกิจ และก็นักการเมืองหรือผู้มีอิทธิพลอำนาจทั้งหลาย ทั้งในพม่าและก็กัมพูชา เราจะเห็นชัดเจนนะครับ ก็คือว่า กลุ่มก้อนกำลังหรือว่ากลุ่ม ก้อนอำนาจอิทธิพลเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่มีสายโยงใยกับผู้มีอำนาจสูงสุด ในทั้งสองประเทศทั้งสิ้น นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตสโคปมาที่กัมพูชาก่อน โดยในกรณีของกัมพูชาเนี่ย สิ่งหนึ่งซึ่ง ผู้มีอำนาจสูงสุดอย่างสมเด็จฮุนเซน ไม่สามารถปฏิเสธได้เลย นะครับ ก็คือการมีคาสิโน การมีคาสิโนออนไลน์